สาวเยอะแต่สาวเยอะมาก
แกต้องเวทีนู้นเขาไม่ใส่เลย
มาลองเชิงก่อนดูสนามว่ายังไงเพราะว่าถ้าเกิดใหญ่เกินเดี๋ยวมันร้อนไม่ได้เดี๋ยวก็เทยตุยเย่เดี๋ยวก็เทยตุยเย่
อ๋อ ชิวๆ วันนี้ใครขาวมาที่งาน Rolling Loud Thailand
ดื่มกันแน่นสนั่นลั่นทุ่งมากมาแต่แบบ
ใช่หรอเรายังดูยืนตรงๆ ทรงยังได้ อุ๊ยวันนี้มากับเพื่อนวัยเดียวกัน
ใช่ อ่า
พี่เท่าไหร่
สิบแปดใช่
เออสิบแปดนี่เท่าไหร่
สิบเจ็ดครับผม
บุคคลที่ทำให้เราได้มาเที่ยววัยแก่ของเราในวันนี้ พอแล้วพอแล้ว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Follow Me Official ช่องที่ไม่ได้ลงคลิปมานานแรมปี
Followme Official Yes sir
วันนี้เราอยู่ในไหน
ตอนนี้เราอยู่กันที่งาน Rolling Loud Thailand นะคะทุกคน คือบอกเลยว่าตอนนี้คนเยอะมากๆคือตั้งแต่เมื่อกี้คือตอนตอนหนูเดินเข้ามาเมื่อกี้ตอนแรกอะหนูหนูยังแบบตัวเท่าเดิมนะหนูเดินเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยหนูผอมเรียวเลยหนูเดิน
แต่ว่าข้างในนี่คือแบบแออัดมาก แต่เจ้าซันมันผอมลงจริง อยากรู้ใช่ไหมว่าที่มันผอมเพราะอะไร มันมีเหตุผลเอาไม่ได้นะ เดี๋ยวพาไปดูเหตุผล
มันไม่ใช่เหตุผ
นี่ มันคือแรงบันดาลใจของมันที่มันแบบว่า
ล
ฉันจะอ้วนต่อไปไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเจมส์จะนอกใจฉัน นี่คือเหตุผลของมัน แล้ววันนี้ศิลปินมาเยอะมาก ต้องมา
ปีนี้ต้องมา ไม่ใช่แค่ศิลปินนะพี่ อินฟูดาว TikTok
เออ ชวนเพื่อนอินฟูมาเยอะมาก ฉันจะให้แกทายว่าเขาจะมาไหม ถ้าเกิดว่าแกทายถูก แกก็รอดไป และถ้าสมมติแกทายผิด แกต้องแต่งตัวเป็นอีกี้นั้นเป็นซอยแต่ทำเจอ
เอานี่แต่งด้วยได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าสมมุติว่าหนูทายถูกพี่แต่งใช่ไหม
ให้พี่อ๋องสิแก
อ๋อพี่อ๋องจะแต่ง
อะไรไม่เกี่ยวเลย
พี่ใช่ไหมพี่
แกว่าเขาจะมาไหม แกก็ชอบเขาไม่ใช่เหรอ ไม่บอกคนดูว่าเป็นใคร เดี๋ยวเราให้รอดูในคลิปไง ไม่ได้มาคนเดียว เขามากับคนนี้
อ๋อ
ให้ทายว่าเดี๋ยวถ้าฉันชวนเขาเนี่ยเขาจะมาไหม
เอาหนูว่ามา
เจว่ามา
พี่อ๋องเตรียมไปซื้อเสื้อวัดไซส์ไอ้ซันไว้ได้เลย จริงๆอ่ะฉันจะบอกว่าฉันชวนเขาแล้ว
อ้าว
อ้าว
ก็จะมีคนแถวนี้ที่ได้แต่งสักคนหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราไปรอดูในคลิปว่าสองท่านนั้นจะมาหรือเปล่า
แต่ว่าอยากจะบอกว่าเขาน่ารักมากเลยนะ
เออฉันเห็นตัวจริงแล้วแกโคตรน่ารัก
เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
แล้วตอนนี้นะคะเราก็มารับบัตรเรียบร้อยแล้วเราอยู่ในโซนวันนี้นะคะ วันที่ สิบสาม เราอยู่ในโซน วี ไอ พี แต่แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปอยู่ในราวขับนะคะ ดูแบบว่าบรรยากาศสองโซนมันต่างกันยังไงนะคะ นี่บัตร วี ไอ พี ก็จะเป็นแบบนี้ เปล่า
ด่านใหญ่มากทุกคน อันนี้คือด่านตรวจนะ โดนยึดเลยไหมโดนยึดเลยไหม
ไม่โดนทำถูกกฎ
ทุกคนครับตอนนี้เข้ามาโซน วี ไอ พี แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้อยู่ตรงไหนนะพรุ่งนี้อยู่ตรงไหนนะ
พรุ่งนี้อยู่ข้างบนกลับย่อมย่อมนะคะ ที่แบบว่าเหมือนจะมีโซนของตัวเองนู่นนี่นั่นมีเครื่องดื่มมีอะไรแบบสมณะคาเฟ่โจเจโจจ้า
คือไม่วุ่นวายเป็นส่วนตัว
อ่าสำหรับคนปวดเข่าอย่างเราอ่ะไม่ใช่
ใช่
สำหรับโซน วี ไอ พี นะคะ เราก็จะได้แต่งหน้าทำผมฟรีตรงนี้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็เข้าคิวกันอยู่ เดี๋ยวจะมาดูว่าผมเราได้จะออกมาเป็นทรงอะไรหน้าเราจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ คิดว่าพี่ทำทรงไหนแล้วออกไปผู้ชายต้องตะลึง พี่ได้ทุกทรงเลย พูดจาดี นี่นะคะ น้องช่างบอกว่าพี่ต้องใส่สีนี้ ก็เป็นการปราณีตในการเปียให้ออกมาให้น่ารัก ตัวตึงของงาน Rolling Loud Thailand ปิมพุงนั่นเอง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อุ๊ยไม่ชินน่ะ
เฮ้ยผมต้องทำตัวเรียบร้อยผมต้องทำตัวเรียบร้อยหน่อย
ไม่ชินแบบ
เนี่ยคนอยู่ข้างนอกเต็มเนี่ยเขามองกันมา
ไม่มีใครเห็นเราปิดตาไว้
สาวเยอะแต่สาวเยอะมาก
แกต้องเวทีนู้นเขาไม่ใส่เลย
สนุกมาก
มากับใครคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแผ่นเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
insert ดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวต่อไปอาจจะชวนไปนู่นไปนี่ไปนั่น
โอ้ยินดีเลยถ้าถ้ามีขาวๆเงี้ยผมผมไปได้หมดอ่ะ
ไปไหม เอออาจจะชวนไปวัดไปทำบุญเก้าวัดเก้าวา
ไปทำไมอ่ะพี่ วัดผมไม่ค่อยว่างอ่ะเนี่ย
อันนี้คืออินฟูที่น้องหนึ่งโรสโกปราบปลื้มมาก
ขอบคุณมากครับผมที่เอ็นดู
มีอะไรจะฝากถึงฝากถึงหนึ่งไหม
กราบครับกราบกราบงามๆอยู่ๆใช้เต้น
เพลงสักหนึ่งบทเพลง นี่คือธรรมดาแล้ว
ธรรมดาวันนี้แบบเขาเรียกว่าเป็นสุดแบบมามาลองเชิงก่อนดูสนาม
อ๋ อชิวๆ
ว่ายังไงเพราะว่าถ้าเกิดใหญ่เกินเดี๋ยวมันร้อนไม่ได้เดี๋ยวก็เทยตุยเย่เดี๋ยวก็เทยตุยเย่
ได้เดี๋ยวโดนโดนเล็บแทงเอา เราชื่นชมเขามานานมาก ไม่ใช่แค่ธรรมชาติคนเดียวที่แบบอลังเธอดูผู้จัดการเขาก่อน ไม่ยอมไม่ยอ
เออ
ไม่ได้อ้วนมากแต่ว่าตอนนี้นะ
ม เห็นไหม
แต่งหน้านานกว่าหนูอีกนะ
แต่พรุ่งนี้ที่พิเศษคือเราต้องไปอยู่ข้างบนกับศิลปินนี่สิ
เขินมากพรุ่งนี้เน้นสวยแล้วไปเจอดารงดาราอะไรเงี้ยก็เลยเน้นสวยๆเอฟนีนิดนึง
เออ เออแค่โต๊ะเราก็น่าดูแล้ว
เสียวไส้ไปหมดเลยอ่ะ
เออประมาณนั้น กอดกันก่อน เดี๋ยวเราจะแบบว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปอ้อยจ๋าจะให้ธรรมชาติดีไซน์การแต่งตัวให้อ้อยจ๋า
อ่า
วันนี้นอกจากเราจะมาคอนทรงคอนเสิร์ตแล้ว เราจะมีการพากย์เสียงไข่ขาวเกิดขึ้นภายในงาน เราเจอพ่อแม่ไข่ขาวแล้วเราจะแบบเฮ้ยอยากฟังไหมอยากฟังแบบเขาบรรยายถึงศิลปินหน่อย
พูดว่าอะไรอ่ะพลอยไม่เคยออกกล้อง
อุ้ยพลอยไม่เคยออกกล้อง
ช็อต feel มาก
เอาพูดยังไงยังไงยังไงพี่เห็นอย่างนี้ วันนี้ไข่ขาวมาที่งาน Rolling Loud Thailand น้องหวานน้องหวาน
สวัสดีค่ะ น้องหวานมางาน Rolling Loud Thailand ค่ะ
น้องเบนสุดยอด creator ที่แบบว่าอ้อยใจอยากจะเจอเขามานานนมนมนาน
เราเจอกันตอนเกือบสี่ทุ่มแล้วนะคะ
เจอตอนแบบว่าจะมาส่งแบบ Cardi B ขึ้นเวทีแล้วก็แบบเออ bye นะอะไรอย่างเงี้ย
ใดๆก็คือวันนี้สนุกสนานมากแล้วก็คือดื่มกันแน่นสนั่นลั่นทุ่งมาก
ใช่เหรอเรายังดูยืนตรงตรงตรงยังได้ ใช่ไหม
ไม่ค่อยได้แล้วค่ะ
ไม่ได้เหรอ
สนานมากบอกเลยว่าวันนี้ตั้งใจมาดู Cardi B แล้วก็เดี๋ยวแบบว่าอยู่สามวัน
พรุ่งนี้เราขึ้นแบบ
พรุ่งนี้เราไป
เออเราเราค่ะ
กรุบกริบเนาะ
ตอนนี้นะคะหวานขมลมพัดตึ้งของเราก็มาแล้ว
พี่หวานขมตัวจริงตัวเล็กมาก
แกเล็กกว่าเขาหวานขมมาทั้งทีจะยอมไม่ได้ลูกเอ้ย
หนูก็อยากเห็น ไม่ใช่แค่ทุกคนอยากเห็นหนูก็อยากเห็น
อ่าไปก่อน
บอกว่ายอมเขาไม่ได้ เขาโยกขนาดนั้นหนูต้องก้มลงไปอย่างนี้แล้วนะ
แกคือตำนานของการเต้น หมดรอบแล้วลูกหมดรอบแล้วงานวันนี้หมดรอบแล้วเห็นหวานขมมา collab กับเราอีกนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะ
นี่ตอนนี้หลังงานเขามียาดมไม่รู้
นี่ตอนนี้น้องมีผลงานภาพยนตร์ใช่ไหมมาฝากฝากลูกฝากฝาก
ฝากภาพยนตร์ขอนแก่นลำเพลินด้วยนะคะ จะเปิดตัวไวๆนี้ค่ะเล่นภายในปีนี้ค่ะ ฝากด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะคะ
ฝากทุกคนด้วยนะคะ
เออเมื่อกี้มันยังสวัสดีเรียบร้อยอยู่เลยในขณะที่คนอื่นเขาดูคอนเสิร์ตกันนะพี่ยังต่อแถวเติมเงินอยู่
ถูกต้องค่ะ
เพราะว่าแอลกอฮอล์เราไม่ได้ค่ะแล้วมันจะเป็นยังไง
มันก็จะแบบรู้สึกขามันจะแข็งค่ะแข็ง
ลายเต้นมันจะไม่คุ้มกัน
ใช่ก่อนแอลกอฮอล์เป็นไงแอลกอฮอล์ปุ๊บมีอะไรฝากฝากไปฝากไป
ฝากอะไรมันมีอยู่อย่างเดียว
ขึ้นมีไก่ขี่แกมิลี่ ด้วยค่ะ ใครใครทานแล้วเนี่ยคอมเมนต์บอกด้วยนะ ตอนนี้นะคะ อินฟูที่ปวดเข่าก็จะมานั่งรอ
โอ้ใช้คำโอ้แผ่นเสือแผ่นเสือดีกว่า ผมว่าแผ่นเสือเข้าดีกว่าตอนเนี้ย
เออจริงเมื่อวานแม่ก็โดนนะพี่อ๋องก็โดนด้วยนะ เออก็จะมานั่ง
คอลลาเจนเข้าได้นะ
อันนี้
เมื่อวานยืนนานสุดในรอบปีค่ะ
อันนี้ต้องการอะไรคะต้องการอันนี้คอลลาเจนคอลลาเจน
เด็กนวดค่ะเด็กนวดค่ะ
ของผู้ชายเพิ่ม เดี๋ยว เดี๋ยว วันนี้อ้อยจ๋าก็ได้มาเจอศิลปินที่อ้อยจะปลาบปลื้มเขามากเลยนะคะทุกคน ปีหน้าเขาจะขึ้นคอนเสิร์ตนะคะ ทุกคนปีหน้าต้องมี Rolling Loud จะต้องมีต้าโอมนะคะผู้จัดทุกคนนะคะ
โอเคเอลเซอร์ Rolling Loud
เฮ้ยวันนี้มากับเพื่อนวัยเดียวกัน
Yes อ่าใช่ครับ
พี่เท่าไหร่
ครับ
สิบแปดนะ
สิบแปดใช่
เออสิบแปดนี่เท่าไหร่นี่เท่าไหร่
สิบแปดเหมือนกัน สิบเจ็ดครับผม อ่าโอ
เที่ยวมาผู้สนับสนุนของเรา บุคคลที่ทำให้เราได้มาเที่ยวปล่อยแก่ของเราในวันนี้ ตอนนี้เราก็อยู่ในโซนเราค่ะนะคะนี่ เอ่อน้องตาน้องโอมแล้วก็ เพื่อนเพื่อนอินฟูของเรา เวทีอยู่นู่น เดี๋ยวเราจะมาดูว่าบรรยากาศของวันนี้เป็นยังไงนะคะ
และนี่นี่นี่ก็คือโซน Round Club นะคะ ซึ่งโต๊ะที่เราได้นั่งในวันนี้ก็จะเป็นโต๊ะราคามูลค่า สามแสน บาทนะคะ นั่งได้ แปด คนนะคะ ถ้าถามว่าแตกต่างยังไงกับโซน วี ไอ พี ราคา สองหมื่นห้าพัน นะคะ อันนี้ก็บอกได้เลยว่ามันตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการมุม private ที่อยากจะปาร์ตี้กับเพื่อนโฮว้าวว้าวแล้วก็มีเครื่องดื่มมีอาหารกินได้แบบว่ามีโซฟานั่งสำหรับใครที่แบบขี้เมื่อยอย่างเรานะคะ ด้านบน Round Club นะคะ ก็จะมี วี เจ นะคะ ที่จะมาเปิดเพลงแบบตลอดเวลา ซึ่งมันทำให้แบบอารมณ์ของเราเนี่ยไม่ขาดช่วงไม่ขาดตอนทุกคนก็เหมือนกับว่าพอเวทีใหญ่พักปุ๊บเนี่ยก็ในโซน Round Club ก็จะมีการแบบเล่น วี เจ นู่นนี่นั่นโน่นเลยแบบว่าเราก็จะได้ dance กระจายกันแบบตลอดเวลาเลยนะคะพอเมื่อยก็มีโซฟานั่งนะคะ ซึ่งด้านบนนี้ก็บอกได้เลยว่า โอ้ยแม่เจ้า ทั้งคนดังศิลปินดาราเซเลบทั่วฟ้าเมืองไทย คือแบบว่าประชิดจริงๆดูจากภาพจะเห็นได้เลยนะคะ ว่าประชิดขนาดไหนนะ โอ้ทุกคนตอนนี้เจสซี่ขึ้นแล้ว
ไม่จ๋ามาเพื่อเจสซี่เลยงานเนี้ยรัชนนันนนนัน
โซนอื่นเนี่ยจะไม่สามารถที่จะขึ้นบน Round Club ได้นะคะ แต่ว่าบัตร Round Club สามารถที่จะลงไปจอยข้างล่างได้ทุกโซนเลยนะเต้นนะคะ โอ้ยทุกคนเต้นสนุกสนานกันเหลือเกินนะใครเคยเห็นน้องวาวเต้นบ้าง ครั้งแรกที่อ้อยจ๋าเห็นน้องวาวเต้นแดนกระจายขนาดนี้นะคะ
และตอนนี้เราก็รอเจอ Cardi B นะคะ เป็นวงสุดท้ายของวันนี้นะคะนี่อีกนิดเดียวเขาจะขึ้นตรงเวลาที่นี่เขาจะบริหารเวลาดีมาก
โอ้แม่มาแล้วนะคะแบบโอ้ยแม่คาร์ดิบีจัดเต็มมากทุกคนโชว์สุดอลังการมาก อันนี้คือถึงขั้นจะต้องแบบฉันต้องกระโดดลงราวค่ะ เพื่อจะไปดูแม่เลยนะคะ อยากจะบอกว่าขากลับที่ฉันทุกคนกำลังลุมเจปาร์คอยู่แต่ฉันก็เดินแบบขอขึ้นขอขึ้นไปก่อนนะคะ ฉันปวดขาแต่แต่เจปาร์คเดินตามฉันมาแล้วก็อยู่ระยะประชิดตัวกับฉันเลยจ้า เป็นอะไรที่แบบว่าทำตัวไม่ถูกเลยหยิบกล้องมาถ่ายได้แป๊บหนึ่งแล้วก็สงบสติอารมณ์กลับไปนั่งที่เดิมนะคะ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนหน้าเขาก็ยังเด็กเหมือนเดิมทำอะไรเขาไม่ได้จริง ๆนะคะ และนี่นี่เพื่อนสุดหล่อของฉันก็มาแล้วนะคะ พระเอกของเรานะคะณดลนี่ก็ใครนะคะที่ได้ไปงาน Rolling Loud นะคะ ก็คงจะเต็มอิ่มมากๆนะคะ ส่วนใครที่พลาดในปีนี้อ้อยจ๋าก็บอกเลยว่าไม่เป็นไรนะคะ ดูบรรยากาศที่เราเก็บมาฝากในคลิปนี้กันได้เลยนะคะ คือศิลปินเยอะมากๆ line up ทั้งฝั่งอเมริกาฝั่งเกาหลีแล้วก็ฝั่งไทยนะคะ ที่น่าภูมิใจมากๆ ธาตุทองซาวกับเวทีระดับโลกแบบนี้นะคะ แบบสุดจริงทุกคนแล้วก็น้องมิลลิเด็กมหัศจรรย์ขวัญใจอ้อยจ๋าก็มาด้วยนะคะแซบเล็กพริกขี้หนูสุดๆจริง ๆนะคะ คืองานนี้บอกเลยนะคะว่าศิลปินไทยเราก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยนะคะ ในอีกเวทีนึงเนี่ยน้องไบร์ทก็มาแจมกับพี่ก๊อฟ Fucking Hero กันด้วยนะคะ ซึ่งด้านล่างก็ระอุไม่แพ้กันเลยนะคะ ก็เพื่อนๆแก๊ง เอฟ โฟร์ กับสาวๆก้อยดีมก็มาเชียร์ให้กำลังใจอยู่ข้างล่างด้วยนะคะ บอกได้เลยนะคะว่าเทศกาลดนตรีฮิปฮอประดับโลกแบบนี้นะคะ ไทยเป็นที่แรกในเอเชียที่จัดและจัดออกมาได้ดีด้วยนะคะ ใครที่มาแล้วคอมเมนต์บอกกันได้นะว่ารู้สึกยังไงนะคะ ใครไม่ได้มาก็ชมคลิปก่อนนะ แล้วปีหน้าจัดที่ไหนอะไรยังไงค่อยตามกันไปอีกทีนะคะ
หนึ่งปีนะมึงไม่ได้ถ่ายคลิปเลยนะ
สมัยก่อนเขาเป็นพ่อลูกกัน
เร็วๆนี้นะคะ ก็ช่อง Followme Official นะคะ ก็จะกลับมาทำคลิปเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะคะ ทุกคน
ไม่เจอหนึ่งปีอยากเห็นอะไร
ใช่
คอมเมนต์เลยเดี๋ยวจัดให้แบบจุกๆ
ถ้าสมมติว่าซันไม่ทำคลิป พี่อ๋องจะพาเจมไปไหนนะ
ไปเที่ยวเล้าไปเที่ยวเล้า โอเค
เป็นข้อตกลงอะดีลดีลดีล
ไปคลิปด้วยบ๊ายบาย
ถ้าสมมุติว่าเจมไม่ตามงานซันพี่จะพาซันไปไหน
ไปเที่ยวโฮสไปเที่ยวโฮส
ไป
ฮะ
บอกเลยกิ้งเดียวถึงพี่
หมายถึงกันถึงร้าน
เกมถึงล้าน
ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ
ฝาก
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Followme Official ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามคลิปใหม่นะคะ เร็วๆนี้ก็จะ comeback แล้วนะคะ
เออจะเราจะไม่ใช่รูปแบบเดิมแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วเราจะกลับมาในรูปแบบใหม่
เปลี่ยนใหม่แล้ว
เออ
ก็ถ้าไม่ทำงานก็ตบก็ตีออกนี่เลย
พูดเองนะพูดเองนะ
เออช่องช่องที่ดราม่ามากที่สุดแห่งปี
พูดเองนะ
โอเค บ๊ายบาย